ครับผมคำเดื่อง ภาษีสถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยครับ
Reimagine.
คือสรุปสั้นๆเพื่อให้เห็นกระชับก่อนว่าเดิมเนี่ยผมก็เกิดอยู่ในอีสานเนาะ สมัยแรกๆตอนที่อายุ1 ปีถึง7 ปี7 ขวบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเกิดมาก็เป็นคนเนาะ1 ปีถึง7 ขวบเนี่ยเป็นคนดู หลังจากนั้นหลังจากเลยอายุ7 ขวบเนี่ยพ่อแม่พาเป็นเกษตรกร จากเป็นคนมาเป็นเกษตรกร ก็มาเป็นเกษตรกรมาถึงปี 2528 29 ตอนนั้นอายุ30 ปีละ ผลปรากฏว่าตอนนี้จะเห็นภาพรวมของเกษตรกรทั่วไปว่าทุกอย่างเนี่ยลำบากมากมากเนาะ หลังจากนั้นพอเห็นทุกข์จากการเป็นเกษตรกรแล้วก็กลับมาเป็นคนคืน แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็มาเป็นคนปลอด เสร็จแล้ว ทีนี้เพื่อแยกแยะให้ชัดเจนก็คือตอนเป็นคนเนี่ยมันก็คำว่าคนน่าจะรู้เนาะคนก็มีคนมีโลกมันอยู่ด้วยกันนะมีแต่คนกับโลก แต่ทุกวันมันมีเรื่องอาชีพก็มาเกี่ยวข้องมีเรื่องเศรษฐกิจสังคมอะไรไอ้วุ่นๆนี่ไม่ต้องมาเรียกหรอกมีแต่คนกับโลกแล้วโลกเนี่ยก็เคยอุดมสมบูรณ์มาก่อน สมบูรณ์จนท้าให้คนมาเนี่ยเอาแต่ไม่เอาเสื้อผ้ามาเลยให้มาอยู่ได้โลกมันสมบูรณ์ขนาดนั้นแหละทุกอย่างมีไว้พร้อมแล้ว ผลปรากฏไอ้คนมาเนี่ยไม่รู้เรื่อง มาใช้นี่แหละใช้จนพังพินาศอะ พังพินาศแล้วก็ไม่ได้ดูแลรักษาไม่ได้เตรียมการที่จะส่งต่อคนรุ่นหลังลูกหลานเหลนหลนคือมาแย่งอะมาแย่งเหมือนไปเจอกระเป๋าตังค์กันเลยที่ทุกคนมาแย่งกันเลยในโลกนี่แย่งทรัพยากรในโลกอะ แล้วทุกคนแย่งออกมาไม่ใส่คืนคนที่เอากบออกมาไม่ใส่คืนเอาเขียดออกมาไม่ใส่คืนเอาอึ่งออกมาไม่ใส่คืนเอาน้ำมันออกมาไม่ใส่คืนต้นไม้ออกมาคือไม่มีหน้าไหนสักคนเอาใส่คืนแต่ก็หวังว่าจะอยู่ในกระเป๋าตังค์ในโลกใบนี้ต่อไปข้างหน้าแล้วเมื่อปี 2530 ผมก็เริ่มเข้าใจละเป็นเกษตรกรมาก็เห็นแบบนี้เข้าใจก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ ก็ถอยกลับมาว่าตอนนี้ไม่เป็นเกษตรกรแล้วประกาศตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วจะไม่เป็นเกษตรกรแล้วจะไม่ให้ลูกหลานเป็นเกษตรกรอีกเลยชาตินี้แหละชาติหน้าด้วย แล้วก็ให้กลับมาเป็นคนพอมาเป็นคนปุ๊บสิ่งที่ทำของคนคืออะไร คือมีหน้าที่มารักษาทรัพยากรบนโลกรักษาปกป้องทรัพยากรโลกสร้างสรรค์แล้วก็มอบโลกนี้ให้ลูกหลานทีนี้เราจะไปดูแลโลกใหญ่ก็ไม่ได้ระดับประเทศต้องไปเป็นนักการเมืองก่อนดูแลประเทศมันไม่ได้อีกก็เล็กลงมาเรื่อยๆจนมาอยู่ในที่ของตัวเองมาตั้งเอาเรียกว่าโลกของตัวเองที่ดินของตัวเอง เหมือนกระเป๋าตังค์เล็กๆก็ไว้ สมมติว่า ทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยเป็นกระเป๋าตังค์ใบใหญ่เราออกมาทุกคนออกมาตอนแรกก็เป็นเหมือนใบละพันมันก็อาจจะเยอะหน่อยนึงนะแต่ร่อยหรอร่อยหรอร่อยหรอลงร่อยหรอลงตอนนี้มันเป็นเหรียญแล้วอยู่ในเนี้ยทุกคนก็แย่งยิ่งแย่งนะยิ่งน้อยก็ยิ่งแย่งเพราะว่ามันไม่มีอ่ะจนเกิดสงครามรบราฆ่าฟันอย่างเงี้ยก็คือแย่งกันแต่ก็หวังว่าจะมีความสุขในแย่งกันไอ้หวังว่าจริงซึ่งมันเราเห็นแล้วมันไม่ใช่แต่ความจริงแล้วมันเพี้ยนแล้วล่ะอย่างเงี้ยเรามารักษาเอา รักษาลูกเล็กเราลองเติมดูสิ เขาเอาปลาออกเราเอาปลาใส่เขาเอาเห็ดออกเราเอาเห็ดปลูกคือเขาต้นไม้ออกเขาใส่คือเอาใส่ดูว่ากระเป๋าตัวนี้จะส่งให้ลูกมันจะโอเคไหมกับที่เขาแย่งเอาแล้วก็ส่งให้ลูกหลานเขาอันไหนมันน่าจะถูกกว่าเอาความจริงตัวนี้มาว่ากันเพราะอะไรเริ่มใหม่เริ่มตั้งแต่ปี2530มา ก็เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเลยก็ได้ย้ายมามีพื้นที่ใหม่อยู่แปลงนี้ แปลงพื้นที่เก่าก็มีตอนนั้น270ไร่ก็แบ่งให้ลูก 2-3 คนดูแบ่งให้คนละ50ไร่ตอนนี้ก็เป็นป่าดงดิบเป็นนกยูงมีอะไรอยู่ละต้นไม้ขนาด 2-3 คนโอบแล้วปลูกไว้หลายแสนต้นเลย อันนี้ก็มีป่าเป็นป่าเป็นอะไรก็สมบูรณ์ดีก็เข้าใจนะ ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าโลกร้อนอะไรต่างๆมันหายหมดอะมันแก้หมดอากาศไม่ดีอะไรมันไม่มีแล้ว แล้วดินไม่ดีอะไรไอ้ที่เขาบอกว่าในโลกเขาบ่นอะไรจะไม่มีส่วนนั้นเลยเราสร้างตัวนั้นได้ก็เลยมาได้ที่แปลงใหม่เนี่ยมันมีสวนยางพารา แปลงนี้ก็เลยเอาความรู้ทั้งหมด ที่ทำมาอยู่ในแปลงใหม่มาเนี่ยบิบเข้าว่าจะทำยังไงให้ ใช้เวลาน้อยที่สุดใช้ทุนน้อยที่สุดใช้ ทุกอย่างปัจจัยน้อยที่สุดแล้วทำให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยในพื้นที่ไม่เยอะมากประมาณ10 ไร่
นก น้อยบินกลับรัง หวังเพียงพักพิงซบอบอุ่นไอ ป่าสวยช่วยกอดฉันได้ไหม เพราะลมหายใจฉันคือเธอ ท้องฟ้า แม่น้ำภูเขาและมวลหมู่ดอกไม
ทำจริงๆแล้วทำอยู่ปี2
้
ปีหลังจากนั้นมาก็ไม่ทำ
สีเขียวน้อยใหญ่
เพราะว่าตอน ไม่ทำก็แค่ดูแลสิ่งที่เราทำไว้
มากมาย
แล้วตอนนี้ก็คือแลดูแต่ก่อนดูแลเดี๋ยวนี้ก็แลดูเนี่ย แลดูทีนี้ไม่ได้ทำมากกว่านี้งาน แล้วก็หมดงานแล้ว หมดงานนี่ไม่ใช่จบแล้วลูกเนี่ยจะต้องไม่ได้ทำงานที่นี่แต่อยู่ได้ไม่ต้องทำงานไม่ต้องหางานทำเพราะว่าไอ้การหางานทำมันเรารู้ว่ามันผิดแล้วโลกใบใหญ่มันหางานทำมันจนโลกพังเราก็ให้ลูกมาอยู่ได้แล้วลูกก็ต้องไปทำพวกนี้มันทำหมดเจปีพริกไทยมันก็ออกแต่มันต้องทำละ คือกลับไปโลกเก่าใบเก่าไปฟื้นโลกเก่าที่เราเคยเป็นอายุ6-7 ขวบเราอยู่กับโลกได้ไปฟื้นโลกนั้นขึ้นมาแล้วก็ถอยไปอยู่ตรงนู้นเลย คือเราชัดเจนมากกว่านั้นแล้วสรุปได้แล้วว่าเราทำอะไรและสิ่งที่ทำเนี่ยมันแก้ปัญหาทุกอย่าง สิ่งที่เขาบอกว่ามีปัญหามีดินไม่ดี นี่เศรษฐกิจปุ๋ยนำเข้าไม่ต้องนำเข้าหญ้าไม่ต้องมีเครื่องตัดหญ้ามันไม่มีหญ้าเพราะเราเอาความรู้ใส่ไม่ให้มีเกิดหญ้าอย่างเงี้ย แล้วอนาคตลูกหลานเรามองเห็นเลยอนาคตลูกหลานต้นไม้ต้นนี้10 ปี20 ปี30 ปีจะเป็นไงเราเห็นมองเห็นหมดเลย คนอื่นก็มองเห็นว่าต้นนี้30 ปีก็น่าจะเป็นไงเขามองเห็นอนาคตเราอะ แต่พอเรามองอนาคตบ้านเมืองเป็นไงอนาคตอเมริกาเป็นไงมันมองอนาคตใครไม่เห็นสักคนเลย แต่ว่าเรามองเห็นอนาคตคือเราเหมือนว่ารู้ล่วงหน้าเลยว่า100 ปีจะเป็นไง200 ปีคือเรากำหนดเป็นเหมือนพระเจ้าโอมเพียงต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เท่านั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลง และไม่ต้องดิ้นรนด้วยนะ เอาเปลมาแขวนนอนมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมันต้องเป็นอยู่แล้ว ไอ้ลูกอยู่บ้านไม้สักไม้พยุงไม้ยางนาอยากกินเห็ดเนี่ยไม่ต้องไปไฟไปส่องในป่าเก็บเลี้ยแล้วอยู่ใกล้ๆหม้อดอกก็ดอกกระเจียวกับหม้อผักหวานป่าเนี่ยทำโลกให้สมบูรณ์ พอในโลกใบนี้เนี่ยมันมีระบบเราต้องเข้าใจว่าโลกใบนี้มันมีระบบมีระบบมีระเบียบแล้วมีคนจัดระบบแล้วก็ทำระบบเอาไว้เอามีระบบเงินตราอย่างเงี้ยเป็นระบบนะไม่ใช่อยู่ดีไปพิมพ์ได้เลยนะมันมีระบบไอ้คนที่ทำระบบก็เป็นเจ้าของเรื่องราวทั้งหมดระบบการค้าระบบการขายระบบการลงทุนระบบการอะไรระบบการบ้านการเมืองการปกครองระบบการศึกษามันมีเจ้าของระบบอยู่อันนี้เกษตรกรพึ่งตัวเองไม่ได้เวลาจะไถนาทำไง ให้ไปหารถไถนา ไอ้ตัวระบบมันก็วางไว้ว่าการที่เกษตรกรเนี่ย ลงทุนซื้อที่ดินแล้วไปเอารถมาไถนาเนี่ยให้เกษตรกรเป็นคนซื้อนะเป็นคนจ่ายตังค์ในระบบบอกไว้นะเป็นคนจ่ายตังค่ารถไถนา แล้วให้คนขายรถไถนาเนี่ยเป็นคนตั้งราคารถไถนาไม่ให้คนที่ตั้งนะเกษตรกรไม่ได้ตั้งนะให้คนขายรถเนี่ยเป็นคนตั้งราคาแล้วเวลาขายรถมาให้บวกกำไรให้มาเอาจากเกษตรกร รถไถนามันไถกันมาไถนาไม่ได้ มันต้องใส่น้ำมัน ก็ให้คนขายน้ำมันเนี่ยจะเป็นคนตั้งราคาน้ำมันแล้วขายน้ำมันมาให้คนนี้แล้วบวกกำไรมาด้วย ไม่ให้คนนี้ก็ตั้งราคานะให้คนนั้นตั้งราคาแล้วบวกกำไรมาด้วย ไอ้ที่ไถก็จะเป็นเสียอะไรต้องมีปุ๋ยเคมีก็ให้คนขายปุ๋ยเคมีซีพีอย่างเงี้ยขายปุ๋ยเคมีมาตั้งราคาแล้วบวกกำไรมาด้วยให้เอากำไรคนนี้ไม่เอาจากไอ้น้ำมันกับรถนะให้เอากำไรจากคนนี้ แล้วยังไม่พอยังมียาฆ่าหญ้าให้คนขายยาฆ่าหญ้ามาเอากำไรจากคนนี้อีกเอากำไรเกิดคนนี้แล้วไอ้คนนั้นเป็นคนตั้งแล้วคนนี้ไม่ได้ตั้งอีก ไม่พอไม่มีเงินให้กู้เงินมาให้คนนั้นตั้งราคาการกู้แล้วบวกกำไรดอกเบี้ยมาด้วยถ้าฝนแรงอ่ะเสียหายมาไอ้คนนี้รับผิดชอบคนเดียวถ้าน้ำท่วมไอ้คนนี้รับคนเดียวพวกนี้ไม่เกี่ยว ก็เอาละตัวนี้เก่งเลยนะได้ของมาหมดเขารวยหมดแล้วน้ำจะท่วมสูบน้ำออกไม่หลับไม่นอนเอาน้ำออกจนน้ำไม่ท่วมข้าวก็ได้แล้วได้ข้าวเสร็จปุ๊บแตกๆไปหาโรงสีให้โรงสีนี่ตั้งราคาแล้วบวกกำไรมาอีกพอจะเอาไปสุดท้ายเนี่ย นี่เกษตรกรอยู่ตรงเนี้ย คำว่าเกษตรกรอยู่ตรงนี้แหละไม่มีนะแล้วจะเป็นไปทำไมผมก็จะถามเมื่อ30 ปีที่แล้วนะผมถามคนเนี้ยแล้วทุกวันก็พูดคำเดิมมา30 ปีแล้วนี่40 ปีแล้วเนี่ยคำเดิมเนี่ยผมพูดมา40 ปีแล้วหลายล้านครั้งแล้วนะพูดคำเนี้ย แต่คนก็ยังไม่รู้เลยแต่วันนี้ก็จะรู้บ้างแล้วนิดนิดหน่อยแค่นี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมเลยว่ามันไม่มีทางมันจะแก้ยังไงมัน คิดหากลไกแก้ไม่ได้ฮะ40 ปีพวกที่ยังคิดไม่ออกวันนี้ก็ยังคิดไม่ออกเลยวิธีเดียวก็คือแยก แต่แยกออกกันปุ๊บเนี่ยธกสตายไหมตายโรงสีตายไหมทุกคนตายหมดอะถ้าแยกออกจากกัน แล้วเราจะแยกไหมล่ะแยกไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยเป็นหัวใจพัฒนาประเทศก็คือเนี่ยไอ้คนที่เสียสละนี่แหละช่วยประเทศขายได้กำไรมานะแต่ว่าทุกอย่างมันสายพานระบบมันเดินได้ก็เพราะพวกนี้แล้วคนจำนวนมากอยู่ที่ล่างนี่แหละที่ทำให้พวกนี้ไม่ตายมาถามว่าเอาสิ่งที่เราจะพึ่งอาศัยชีวิตคือไม่มีปัจจัยสี่อาหารการกินพอเราคนเราโตขึ้นเราก็ใช้ทรัพยากรจากต้นไม้กินผลไม้รากไม้กินไม้คือใช้ของจากต้นไม้ใช่ไหมใช้อากาศแล้วก็ใช้ฟืนจากไม้แต่ตอนหลังเราหันหน้ามาตัดต้นไม้คือเราไม่ไปอย่างที่โลกมันวางไว้อะใช่ไหมเราหันมาตัดต้นไม้มันก็ไม่มีลูกต่อเนี่ยกิ้งกือไปกินเห็ดแล้วไปออกเห็ดให้เรากินได้แค่นี้ถ้าเราเอาเห็ดมาปั่นไปราดมันก็ได้มากกว่ากิ้งกือคือเรามาทำหน้าที่ช่วยธรรมชาติให้ธรรมชาติมาช่วยเราอะ คือมาช่วยเขาจริงๆแล้วพูดช่วยเขาไม่ใช่ช่วยเขาหรอกจริงๆแล้วช่วยตัวเองแต่เอาเขามาเป็นเครื่องมือมาช่วยเราอย่างเงี้ย แล้วต้นไม้เนี่ยพอฝังลงไปปุ๊บมันจะลดโลกร้อนและทำงานมันไม่หลับไม่นอนมันกรองอากาศมันสร้างก้อนเมฆมันทำดินดีมันช่วยออกลูกมันทำทุกอย่างในปัจจัยสี่ของมนุษย์ ต้นไม้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการพัฒนาคน